สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องแกก็จะลุยไปกับคุณแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปขึ้นพระธาตุค่ะ ก็ช่วงนี้จะทำบุญบ่อยนะคะ แต่ว่าเออครั้งนี้เราจะไปขึ้นพระธาตุนะคะ จะไปพระธาตุจอมหมอกนะคะ วันนี้นี่คือบรรยากาศเป็นใจค่ะ ฝนไม่ตกแดดไม่ออกนะคะ ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่ข้างบนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศริมทาง แล้วก็เอ่อตามทางที่เราไปเนาะ แล้วก็ไปถึงที่นู่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ก็วันนี้นี่ก็จะไปทางเออไม่ใช่ถนนใหญ่นะคะ ก็จะไปทางหมู่บ้านบานโป้งนะคะ วิวระยะทางก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ วิวระยะทางก็จะประมาณนี้นะคะ คืออันนี้คือไปทางเส้นทางใหม่เนาะ แล้วแกก็เลือกที่จะถ่ายให้พี่ๆได้เห็นวิวระยะทางที่เราไปนะคะ ก็สองเส้นทางก็จะมีต้นไม้นะคะ แล้วก็พอออกไปก็จะมีคันนาค่ะ มันจะขรุขระนิดนึงนะคะ ถนนเส้นนี้ ขนาดใช้ไม้กันสั่นนะคะ เนี่ยยังสั่นอยู่เลย <laughs> นี่นะคะ วิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้นี่คือระยะทางหมู่บ้านไหลกลางไปหมู่บ้านบ้านโป่งนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านบ้านโป่งแล้วนะคะ นี่ค่ะวิวที่สวยงามมากเลยนะคะ ก็ปีนี้เขาไม่ทำนาปรังนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วทำทำนาปรังกันเยอะเนาะ แล้วก็ขาดทุน เออคือมันไม่ได้ข้าวนะคะ น้ำไม่พอที่จะเลี้ยงนะคะ ก็เลยปีนี้ก็เลยไม่มีใครทำนะคะ อันนี้ก็คือระยะทางที่เราจะต้องไปนะคะ ระยะทางก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ขรุขระแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ขึ้นลอยด้วยนะคะ ถ้าภาพไม่นิ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องก็ใช้ไม้กันสั่นอยู่แต่ว่าคือคือมันขรุขระมากเป็นพิเศษอะค่ะ มันก็เลย <laughs> นิดนึงนะคะ มันสั่นนิดนึงนะคะ อันนี้คือระยะทางค่ะ มีแบบเอ่อขายครัวริมถนนด้วยนะคะ นี่นะคะ ขายของริมทางค่ะ ก็จะมีทุกอย่างเลยเนาะ ว้าว ดูนี่สิคะ ถนนที่ต้องขึ้นไป <laughs> แม่ไหวไหมแม่
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหว <laughs> บุญรักษา
เอาบุญ เอาบุญบุญรักษาบุญรักษา
ดูระหว่างทางที่เราจะต้องขึ้นมาสิคะ ดูฝุ่นดูอะไรมันนี่หืมดูดูมอเตอร์ไซค์คุณแม่นี่คือมีควันเลยนะคะเนี่ย <laughs> คือต้องบุกต้องลุยมากๆเลยนะคะ ถึงจะมาได้ถ้าไม่งั้นนี่คือมาไม่ได้เลยนะคะเนี่ย โห ก็คิดว่ามันจะง่ายๆที่ไหนได้นะคะเนี่ย <laughs> ลุยสุดๆเลยค่ะ ถ้าขึ้นไปถึงข้างบนนี่คือหน้าคงจะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งแล้วมั้งคะเนี่ย เพราะว่าฝุ่นนี่คือเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ของคุณแม่นี่คือ ขึ้นไม่ไหวนะคะ <laughs> ขึ้นสองคนนี่คือ ขึ้นไม่ไหวนะคะ น้องโอแก้วเลยต้องเดินอีกแล้ว <laughs> เหนื่อยมากเลยค่ะ ขึ้นไม่ไหวนี่คือ ไอเรานี่จะต้องเป็นผายเดือนตลอดเลยค่ะ ต้องเดินขึ้นไป ฟังเสียงหอบสิคะ อยากรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนต้องฟังเสียงหอบค่ะ เหนื่อยสุดๆเลย กว่าจะขึ้นไปถึงเนาะ ก็คิดว่าง่ายๆซะอีกนะคะเนี่ย ตอนนี้น้องโมแก้วก็ได้ขับรถขึ้นมาถึงที่เอ่อจะบอกว่าจอดที่จอดรถนะคะ ก็ระยะทางที่ขึ้นมาก็ <laughs> บอกได้คำเดียวค่ะ สุดๆเลยค่ะ <laughs> ดินนี่จะบอกว่าเออขี้ฝุ่นมานี่ความหนานี้เท่านี้มั้งคะ เอาแบบเท้าน้องบัวแก้วนี่คือเป็นฝุ่นหมดแล้วค่ะ ตอนนี้คือหน้านี่นะคะเอ่อตอนตอนมานี่คือแต่งหน้าใส่เออจะบอกว่าปัดแก้มมานิดเดียวดูตอนนี้สิคะโอ้โหแรงหมดแล้วนะคะเนี่ยหน้าฝากก็เหมือนกัน นี่นะคะ ก็มาถึงแล้วที่นี่เขาก็จะมีเอ่อนี่นะคะ ขายของนะคะ ขายของที่ข้างล่างนะคะแต่พระธาตุอยู่ข้างบนต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้นี่คือที่ยังเป็นที่ข้างล่างอยู่นะคะ นี่นะคะ ที่ข้างล่างอยู่เลยค่ะ ข้างหลังก็มีขายของนะคะ ก็มารอคุณแม่อยู่ที่นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวรอคุณแม่ให้คุณแม่มาก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ ก็ที่นี่เขามีขายข้าวซอยน้อยด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเอ่อมาขายที่ที่จอดรถที่นี่นะคะ อันนี้คือรถน้องแกไว้ตรงนั้นนะ รถก็จะบอกว่าออกควันเลยนะคะ มีควันออกมาเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นมาระยะทางที่ขึ้นมานี่ สุดๆเลยค่ะ ก็ได้ขึ้นมาพักที่ตรงนี้นะคะ ก็รอคุณแม่เนาะ เพราะว่าคุณแม่นี่เดินขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ขายข้าวซอยน้อยด้วยนะคะ แล้วก็มีขายของอะไรอีกเยอะเลยค่ะ อยู่ข้างหลังนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ได้ขึ้นมาถึงที่นี่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปที่พระธาตุนะคะ ก็มาสังเกตเห็นข้างล่างนะคะ ข้างล่างที่ตรงนี้นะคะ เขากำลังสร้างห้องน้ำใหม่เลย ใหม่ ๆนะคะ สร้างห้องน้ำใหม่ ๆ วิวที่นี่วันนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่แต่เพราะว่ามันเป็นจะบอกว่าฝนจะตกนะคะ ก็มันก็เลยไม่ค่อยเห็น มันมืดครึ้มนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มากับคุณแม่ค่ะ วันนี้คุณแม่เดินขึ้นมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเอาบุญ เอาบุญ
<laughs> ใช่เหรอคะที่บอกว่าไม่เหนื่อยอ่ะ
จ้าจ้า
ก็วันนี้ตาคุณแม่เขาเดินนะคะ
เขาทำงานกัน เขาทำงานกัน
เขาทำงานกำลังก่อสร้างห้องน้ำนะคะสร้างใหม่นะคะ
สร้างใหม่
ก็ในคนในเชียงตุงก็ส่วนมากเขาก็จะมาทำบุญที่นี่นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะสนใจอยากจะทำบุญเอ้ยน้องแก้วพี่ก็อยากจะทำบุญก็ติดต่อน้องได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวน้องเป็นธุระให้นะคะถึงจะเหนื่อยแค่ไหนน้องก็จะสู้เพื่อพี่พี เอฟ ซี นะคะนี่ค่ะเขากำลังสร้างห้องน้ำแล้วก็กำลังช่วยกันทำนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่นี่ค่ะเขากำลังช่วยกันทำ อาหารช่วยกันก่อสร้าง
ขึ้นมาเถอะ มากูโม่ถึงแก่แล้ว
นี่นะคะ
กู
กำลังช่วยกันทำอาหารอยู่นะคะเดี๋ยวน้องถ่ายกล้องหลังให้ดูเนาะ นี่นะคะอันนี้ก็คือพระธาตุนะคะพระธาตุจอมหมอกนั่นเองนะคะ ว้าว วันนี้นี่คือฟ้ามืดครึ้มนะคะฝนกำลังจะตกนะคะไม่เหมือนที่พี่ๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆคนเข้ามานะคะทุกๆคนเข้ามานี่คือมีแดดออกนะคะท้องฟ้าสดใสนะคะแต่วันนี้น้องแก้วมานี่คือ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาวนะคะ ดูสิคะวิว วิวข้างล่างวิวในเมืองของเมืองเชียงตุงเลยนะคะเนี่ย เห็นทั้งเมืองเลยค่ะ เห็นวิวทั้งเมืองเลยนะคะเนี่ย เห็นวิวทั้งหมดเลยนะคะ เส้นทางไหนเป็นเส้นทางไหนน้องแก้วนี่คือยังจำไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย จำไม่ได้แล้วอ๋อเส้นทางนั้นที่เรามาตะกี้เส้นทางตรงนี้นะคะ แต่ในกล้องมันอาจจะไม่เห็น เนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นเส้นทางนี้นะคะ เส้นทาง แต่ไม่เห็นถนนใหญ่นะคะเพราะที่นี่มันไกลจากถนนใหญ่มากเลยนะคะ มันไกลจากถนนใหญ่แล้วตรงนี้ก็คือที่เขาเอารถมาจอดนะคะที่ตรงนี้นะคะเอารถมาจอดนะคะ นี่ค่ะ เฮ้ยเขามีบันไดลงเพื่อให้ลงไปด้วยอ่ะ นี่นะคะมีบันไดให้ลงด้วยนะคะ คนก็ทยอยกันมาทำบุญเยอะมากเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่พระธาตุนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เองค่ะ เดี๋ยวน้องวงแก้วถ่ายรอบๆให้พี่ๆได้เห็นนะคะ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังตักทรายไปเพื่อที่จะสุนฝุ่นนะคะ
โอ้นี่เขาวางเงินนะ
ที่จะ
สวยปุ่น
เขาจะสร้างอะไรอีกก็ไม่รู้เลยเหมือนกันนะคะ แต่เขาช่วยกันนะคะ ช่วยกันทำเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรนั่นเองนะคะ เขากำลังผสมปูนเพื่อที่จะทำอะไรก็ไม่รู้
ฮัลโหลมึงก็
กำลังจะก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้นะหุยมีทางไปน้ำตกด้วย เนี่ยป้ายอ่ะเขาบอกว่าเป็นทางไปน้ำตก นี่ไงคะเขากำลังจะก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ กำลังช่วยกันก่อสร้างนะคะ ขุดรากขุดอะไรของ นี่นะคะ เขากำลังจะก่อสร้างใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือทางไปน้ำตก ไม่รู้ว่าไปไกลหรือเปล่านะคะ ทางไปน้ำตกนะคะ เขาช่วยกันทำ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้เปิดที่เฮ็ดสร้างทางนี่นะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ แล้วอันนั้นเนาะ
อันนั้นตีไปเฮ็ดศาลาวะ
อ๋อ อันนั้นคือจะทำศาลานะคะ เพื่อที่เอาไว้พักนะคะ แต่ส่วนตรงนี้นี่คือจะทำ ห้องน้ำนะคะ ก็กำลังก่อสร้างใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมาช่วยเอ่อถือปูนเอ่อไม่ใช่ถือทรายนะคะ ไปผสมปูนนะคะ นี่นะคะ ช่วยออกแรงนะคะนิดนึง <laughs> เพราะว่าตอนที่เราเดินขึ้นมานี่คือครั้งนี้นี่คือสบายนิดนึง <laughs> ได้ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะคะ ไม่เหมือนทุกครั้งได้เดินขึ้นมา <laughs> ก็จะมาช่วยเขาเออนิดนึงเนาะในเมื่อเรามาเจอตอนที่เขาทำแล้วเราก็ต้องช่วยทำนิดนึงนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะอุ๊ย
อ๋อเพิ่มนี่ก็
หลังจากที่ช่วยเอ่อจะบอกว่าขนทรายนะคะ ก็ได้ขึ้นมา ทำบุญนะคะ จะมาทำบุญที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเออเขารับทำบุญที่ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ที่ตรงนี้เลยนะคะ เรามารับพรด้วยกันนะคะ มารับพรเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เมื่อเมื่อน้ำตกกันได้ไหม
แล้วเขาก็จะมีรูปให้ด้วยนะคะ
น้ำตกในที่ทำบุญอย่างนั้นเตือนกันไหน
โอ้มีตังแล้ว
มีค่ะ
น้ำตกอ่ะ
มี
มีนะเตือนน้ำเตือน
กาไก่วะกาไก่วะ
อ่าสิบห้านาที
สิบห้านาทีอ๋อ ที่นี่มีน้ำตกที่น้องตะกี้ให้มีป้ายให้ดูนะคะ
เอามือค่ะมือค่ะ อันถ้าบ่ามีสองแสนคำนวณถ้าบ่าทางใต้ดินเป็นน้ำตกถ้าเป็นทางเนื้อเป็นธรรมถ้าทำนี่ใครจำเนื้อน้ำตกนี่เรียกว่า
ทำไมไม่ทำ ทำดีในมันมีสัง
เป็นปีไปค่ะทาง ได้มาเบิ่งเกิดอะ
เป็น อ๋อ มีถ้ำมีอะไรด้วยมีน้ำตกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็จะได้ขึ้นไปที่น้ำตกนะคะก็จะมีป้ายบอกเนาะป้ายบอกป้ายอยู่ตรงนี้นะคะก็บอกว่าทางน้ำตกจะขึ้นไปทางนี้นั่นเองนะคะเราก็จะขึ้นไปที่น้ำตกนะคะจะไปทางนี้ค่ะ ก็เออได้สอบถามแล้วนะคะเขาบอกว่าทางน้ำตกที่เราจะไปนี้ก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีหรือว่ายี่สิบนะคะใช้เวลาเดินไปนะคะ ที่นี่ก็ที่น้องโมแก้วไปถ่ายให้ดูตะกี้เนาะที่เขาทำ
จะทำห้องน้ำ
ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ กำลังก่อสร้างห้องน้ำใหม่เลยนะคะ ห้องน้ำใหม่ๆค่ะแม่ก็ได้เดินขึ้นไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีป้ายบอกด้วยนะคะว่าอันไหนไปที่ไหนนั่นเองนะคะ ดูวิว วิวตรงนี้นะคะมันจะเห็นทั้งหมดเลยนะคะปกติมันจะเห็นทั้งหมดเลยแต่วันนี้นี่เอ่อจะบอกว่า มวดเอ่อมัวพ้ามัวดินนะคะ <laughs> มันก็เลยไม่เห็นนะคะ แต่บรรยากาศดีนะคะไม่หนาวไม่เย็นนะคะ บรรยากาศดีค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ เขาจะมีป้ายบอกตรงนี้ขึ้นไปนี่มันจะเป็นถ้ำนะคะแต่ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างนี่ก็จะเป็น น้ำตกค่ะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาถึงประมาณครึ่งทางแล้วนะคะก็สองฝั่งทางนี้ก็จะเป็นต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ที่สวยงามมากเลยนะคะดูสิคะ สวยงามสุดๆเลยค่ะ แต่ <laughs> เสียดายนิดนึงตอนมา ตอนมานี่ แบบ <laughs> แบบฝุ่นนี่ความหนาของฝุ่นนี่เท่านี้เลยอ่ะดูคิดดูสิคะความหนาของฝุ่นเท่านี้ ขาของน้องว่าแก้วนี่คือ อย่าพูดถึงเลยค่ะเป็นฝุ่นหมดแล้วนะคะ
อันนี้คืออะไรลูกว่าป่ะ
ไม่ใช่มั้งคะคุณแม่
คือลูกว่าเขาก็มีเป็นแบบนี้แหละ
เหรอคะ อืม
โมแค่อยู่นี่แล้ว
ในป่า
นี่ค่ะตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
อืมไปตรงนั้นค่ะ
คุณแม่นี่คือลุยไปก่อนน้องวัวแก้วโดยที่ไม่รอน้องเลยนะคะเนี่ย สุดท้ายก็ถึงแล้ว น้ำตกที่เรา มานะคะ ก่อนจะมาถึงก็เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยก่อนแล้วนะคะ สวยมากเลย ว้าว อันนี้นี่คือข้างในน้ำตกนะคะ
สวยมากๆเลย
<laughs> คุณแม่นี่บอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
สวยมากๆเลยนะก็ใสใส
ใช่แล้วค่ะน้ำใสมากเลยนะคะเนี่ย แล้วข้างล่างก็ยังมีอีกนะคะลงไปนี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เย็นมากเลยนะคะเนี่ย อยู่ในนี้ตะกี้เดินมานี่คือแบบว่าร้อนเลยนะคะแต่ตอนนี้นี่คือ รู้สึกจะหนาวแล้วค่ะ <laughs> ก็คือน้ำตกนะคะข้างหลังตอนนี้ น้องบัวแก้วมาเนี่ยน้องบัวแก้วยังไม่หายเหนื่อยเลยนะคะแต่คุณแม่เนี่ย ไปต่อค่ะได้ยินไหมคะว่าคุณแม่บอกว่าไปต่อขนาดที่น้องบัวแก้วนี่คือยังไม่หายเหนื่อยนะคะ คุณแม่นี่ <laughs> ใช่เหรอคะเนี่ยคุณแม่
จ้าเราไปดูถ้ำกัน
<laughs> ไปดูถ้ำ
ค่ะ
แล้วน้องบัวแก้วจะไหวไหมอะ
เออไม่ไหวก็ต้องไหวสิจ๊ะ
ว้าว <laughs> อะไรจะขนาดนั้นคะคุณแม่ไปก็ไปค่ะลุยก็ลุยไปเลยค่ะ ลุยทั้งทที่ยังไม่หายเหนื่อยนะคะขอกำลังใจหน่อยค่ะคิกคิ <laughs> ไปเลยค่ะ มาต่ออีกที่หนึ่งนะคะ คุณแม่นี่ เดินไปก่อนแล้วค่ะตะกี้นี่คือข้างล่างนะคะอันนี้คือขึ้นข้างบนนะคะก็จะไป ที่ถ้ำนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มีถ้ำด้วยนะคะก็เลยจะไปนะคะ เฮ้ยเหนื่อยค่ะ เหนื่อยยังไม่หาย ต้องไป <laughs> ทำไมคุณแม่ไม่ให้น้องพักบ้างเลยอ่ะ เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ เหนื่อยสุดๆเลยค่ะก็ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะแค่ขึ้นบันไดไปก็ถึงแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ก็ เหนื่อย นี่ค่ะมีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันเนาะ คุณแม่นะว่าแก้วนี่คือไม่รอเราเลยอ่ะดูขึ้นไปสิ โอ้ สุดๆเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันดีกว่าเนาะ เหนื่อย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 จะเหนื่อยอะไรขนาดนี้ไม่รู้ อันนี้นี่คือ จะบอกว่าถึงที่ถ้ำแล้วนะคะ เหนื่อย
ปุบปับปุบปับนี่สิคะ
ก็จะมี ลูกหิน อุดปากถ้ำมาปิดปากถ้ำมาไว้อยู่นะคะ
เจ้าเจ้าร้อยเจ้าผีเจ้าป่าเจ้าเขา
นี่นะคะ
เจ้าได้คุณทางรักษา เจ้าเขาหลานมันหมู่ว่า
ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือมันคือถ้ำเนาะเราก็จะมาไหว้มากราบสักการะบูชา ให้หนึ่งนะคะ นี่นะคะถ้ำก็จะประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็จะลงไปอีกแล้วนะคะคุณแม่นี่อีกแล้วค่ะพี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะวันนี้นี่น้องนี่รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยกับคุณแม่มากเลยนะคะขนาดน้องนี่คือพักยังไม่ทันหายเหนื่อยคุณแม่นี่คือลงไปก่อนแล้วนะคะคุณแม่เนี่ย คือมาถึงแล้วก็ยังไม่ได้พักนะคะก็บอกว่าเอ้ยกลับไปไปต่ออะไรแบบนี้นะคะ <laughs> เหนื่อยกับคุณแม่จริงๆค่ะวันนี้ไม่รู้ว่าวันนี้คุณแม่นี่คือเป็นอะไรนะคะไปเอาแรงมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่เหนื่อยเลยนะคะทำไมน้องบัวแก้วเหนื่อยอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะคะ
ไม่เหนื่อยจ้ามาเอาบุญจะเหนื่อยได้ไง
หรอคะ
จ้า
<laughs> ทำไมทำไมลูกเหนื่อยจังอะคุณแม่
บุญรักษาจ้าบุญรักษา
อืม ค่ะไปกันต่อดีกว่าค่ะ ก็ลงมาแล้วนะคะ
มาแถว
ลงมาแล้วก็มาเจอ นี่นะ กำลังกิน
ถังเข้ามาทาง
หมักหลอดนะคะ คนก็เยอะเหมือนกันนะคะวันนี้ เทบรรยากาศนี่คือยังไงอะ <laughs> บรรยากาศจะไม่ฟ้าเอ่อฟ้าฝนนี่คือจะเหมือนฝนจะตกนะคะฟ้าไม่ใสนะคะ วิวก็จะประมาณนี้ค่ะ พอลงมาแล้วก็จะลงมาทานข้าวนะคะ <laughs> หิวข้าวเหรอคะคุณแม่ ไม่เหนื่อยแต่ก็หิวข้าวใช่ไหมคะ แต่น้องนี่คือเหนื่อยจนไม่หิวอะไรเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ ก็จะมาทานข้าวนะคะกับข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ
จำคู่นี่เอาอันน่ะหัวมาขายกัน มันได้กินเจ
วันนี้กินเจ กินเจเจหรือว่า <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ นี่ค่ะ
อร่อยมากๆเลย
อร่อยมากๆทานเลยค่ะอร่อยก็ทานเลยค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะตอนนี้ก็คือกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะมาที่มอเตอร์ไซค์ที่ตะกี้แล้วนะคะที่ร้านขายของตะกี้นะคะ คราวนี้คุณแม่ต้องเป็นคน ขับลงไปนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะจะกลับบ้านแล้วนะคะจะขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะคะถ้าแม่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย